ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อืมพบกับผมตักอีกแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน มังงะที่มีชื่อเรื่องว่า นรกในตอน พิเศษ เอาไปตอนที่เก้าแล้วกัน เก้าอันเก่ามันบินไปแล้ว <laughs> เอาอันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ พยายามเออความพยายามในความรักของพระเอก อะไรเนี่ย วาเลนไทน์ ซิลวี่ คุณซิลวี่ฮะ ผมเอาดอกไม้มาให้ครับ Happy Valentine นะครับ อ่ะ อ๋อ ขอขอบคุณนะ อาเลนสสวยมากเลยล่ะ ซิลวี่ นี่ของขวัญจากผมฮะ โห น่ารักจัง อย่าลืมเปิดกินลูกกวาดข้างในนะฮะ ฮาโลวีน โอ้ คริสต์มาส ซิลวี่ฮะ ดูสิว่าวันนี้ ผมเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เธอ อืม ไก่งวงงั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลองแกะดูสิฮะ ผมเตรียม มาเพื่อเธอคนเดียวเลยนะฮะ ต้องพยายามมากกว่านี้งั้นสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้สักทีนะ ว่าผมชอบเธอน่ะ รอบนี้ล่ะ เราต้องเป็นมากกว่าเพื่อนให้ได้ Merry Christmas สองพันยี่สิบ ครับ คุณซิลวี่ เอ่อ คืนนี้ไปกินช็อกโกแลต สอดไส้ มาร์ชเมลโล่ที่ห้องผมไหมครับ จะจะเชื่อ นี่ตูพูดอะไรลงไปเนี่ย พูดอะไรออกไปเนี่ย เฮ้ เออ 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 เมื่อคุณต้องอาบน้ำในฤดูหนาว แต่สบู่กับแชมพูของคุณ ตาตาตา สูตรฮอนคู <laughs> ดันเป็นสูตรเย็นที่เหลือจากฤดูร้อนจนได้ ชิบหายละ ตูจะตายตอนอาบน้ำไหมเนี่ย ยังเหลือเยอะซะด้วย ถ้าออกไปซื้อขวดใหม่ก็สิ้นเปลืองเปล่าๆ เงินเดือนยังไม่ออกเลย ทนอาบน้ำไป ก่อนแล้วกัน เก็บเงินไว้ กินชาบูดีกว่า หนาว ก็ขยับตัวไม่ได้เลย หลังจากอาบน้ำเสร็จนะนะ <laughs> เออ มันแข็งไปหมดทั้งตัวตายใต้พุงเลย นี่เย็นไข่ ไม้ไม้ไม้ มันไข่ต้ม เอาไปต้มแล้วก็กลายเป็นไข่เย็น นะ ถ้าใครก็ชอบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ อืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน และก็ขออภัยที่มันมีเสียงรบกวนนะครับ อืม <laughs> ร้อนมาก